ในช่วงที่น้ำแข็งมีมากที่สุด เมื่อประมาณ 20,000 ปีที่แล้ว แผ่นน้ำแข็งมีขนาดใหญ่มหาศาล อันได้แก่ แผ่นน้ำแข็งโลเรนไทด์ ที่ปกคลุมทวีปอเมริกาเหนือ มีความหนาโดยประมาณ สูง 3 กิโลเมตร และแผ่นน้ำแข็งที่อยู่ในยุโรปตอนเหนือ เช่น แผ่นน้ำแข็งสแกนดิเนเวีย ก็มีความหนาและขนาดใกล้เคียงกัน เมื่อยุคน้ำแข็งสิ้นสุดลง และโลกก็เข้าสู่ยุค โฮโลซีน อุณหภูมิของโลกก็เริ่มสูง